สวัสดีครับ และสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่าน ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับนะหรือว่าต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตู้คำปันสุขพี่น้องเอ่ย มาเจอมาพ้อตู้คำวันนี้พี่น้องเอ่ยเนาะ อ่าก็เป็นเช้าวันอาทิตย์วันที่ ยี่สิบหกนะครับนะอ่าวันอาทิตย์ที่สดใสเนาะพี่น้องเนาะ อ่าบรรยากาศเป็นยังไงเด้แถวบ้านนอกต่างจังหวัดเฮาเนาะครับยังหนาวยังลมอยู่บ่ ทางนี้ก็เริ่มร้อนแล้วเนาะทางกรุงเทพเฮา เป็นหวัดหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ยก็เศร้าแล้วแหละ อ่ะพี่น้อง มาเจอมาพ้อตู้คำวันนี้ ตู้คำจะพา อ่าไป เลาะตลาดเช้า อ่าไปเบิ่งไปส้มว่าเพิ่นมีหยังขายแน่และคนหลายส่ำใดนะมื้อนี้นะไปเบิ่งพี่น้องไปเบิ่งไปส้มนำกันเนาะ อ่าและเป็นจังไดพี่น้องที่ว่าคลิปตู้คำลงไปหั่นเนาะเป็นคลิปสาวบัว อ่าเป็นคลิปสาวบัวที่ว่าเราท้องใหญ่นะพี่น้องที่สาวสาวกึมกำลังซอยเหลืออยู่ตอนนี้เนาะ อ่าก็ภาวนาให้เรา มีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเนาะเขามาซอยเหลือเขามา อ่าซอยเป็นค่าค่ายา ไปผ่าตัดกับขอให้มีเนาะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องก่อนไปก็ฝากเลยเด้อเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามให้ทุกคำเลยเด้อพี่น้องและที่สำคัญ กดเบิ่งโฆษณาให้แน่พี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อมีให้ทุกคำมีรายได้เล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยไปถ้าว่าพร้อมแล้วก็ไปเบิ่งไปส้มตลาดเช้านำกันพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นจังไดมื้อนี้ อ่าตลาดมีหยังแน่นะครับนะ อ่าเป็นคนหลายส่ำใดเนาะ จะเป็นจังไดและมีหยังขายแน่มื้อนี้พี่น้อง ตู้คำหยุดเด้อพี่น้องมื้อนี้เนาะตู้คำหยุด อ่าเป็นเช้าวันวันวันอาทิตย์ตู้คำที่หยุดทุกอาทิตย์นะครับนะ โอ้ยแจ้งตัวนี่เนาะ เจ็ดโมงยี่สิบแล้วพี่น้องไป ลุยพี่น้องตัดภาพมาเนาะ อ๋อ พี่น้อง ตัดภาพมาก็อยู่หน้าซอย อ่าพี่น้องเลยเนาะ กลางซอย มาเป็นหน้าซอยพี่น้องลืม ก็อยู่ที่ซอยเก่าซอยเดิมนะครับนะ ซอยเก่าซอยเดิม เพิ่มเติมคือ ความคิดฮอด และคิดถึง เอฟ ซี คือเก่านะครับนะ อ่าเนี่ยพี่น้อง ข้างล่างนี่เป็น ซอยที่ทุกคำอยู่นะข้างหลังนี่พี่น้อง อ่า ไอ้ มื้อนี้ ก็มืดๆนะครับครึมๆ คือจังฝนสิตกพี่น้องเอ้ย เนาะพู้นน่ะ บ่มีแดดพอปานใด ไปเบิ่งไปส้นนำกันพี่น้องมี ตลาดมีหยังแหน่นี่ป้าพี่น้องดอกไม้งามแท้พี่น้องนี่ เห็นบ่ ขายกันห้อง ไก่ย่าง ไก่ทอดพี่น้องเนาะเพิ่นทอด เออพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นเสาร์วันอาทิตย์ ของวันที่ยี่สิบหกนะครับ คนก็เริ่ม มาเนาะ เริ่มมาหลาย เฮ้ยเดี๋ยวนี้โอดแต่เช้าแท้เฮียน สิงเนาะ
คือคือตรุษจีนนี่คืออะไร คือวันที่ที่จะไปยืมไม่ได้ ยืมเงินใครไม่ได้เพราะได้ ติดเงินใครไม่ได้ เป็นวันถืออ่ะเขาเรียกวันถือคนจีนเขาเรียกวันถือ วันเสาร์วันไหว้วันถือ แต่ว่าคนไทยเขาเรียกวันตรุษจีน
เป็นไงพี่น้องบรรยากาศคนหลายบ่ โอ้ ข้าวโพดแล้ว ป้าพี่น้องคนหลายเลยพี่น้องเลย คนหลายหลายพี่น้อง อ่า อยู่วัดหลวงเนาะ ในซอยนี่ก็หลายหลาย แต่ม่วนเนาะพี่น้อง ขายของคือสิม่วน อ่าพี่น้องถ้าว่าภาพมันบ่นิ่งเสียงบ่ชัดเจนก็กราบขอโทษขออภัยนำพี่น้องเอ้ย อ่า คือว่า ทุกคำบ่มี ไมค์แล้วก็ ไมค์กันสั่นเนาะ บ่ว่ากันบ่ว่ากัน ป๊าดผู้คนหลายพี่น้อง กง เช้านี้ที่สดใส ไปมาทางนี้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจังว่ากัน ไม่บ่มีเนาะพี่น้องเนาะ นี่ตะกร้า กะละมังนี่นี่พี่น้อง ไปซื้อกะละมังก่อน
บัว มีดอกด้วย
วันอาทิตย์พี่น้องคนหลาย ตู้คำก็จะถ่ายไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะให้ภาพให้บรรยากาศมันบรรยายเนาะ โอ้ นี่จะเป็นเสื้อผ้ามือสอง สิบบาทห้าบาทก็มีพี่น้องเนาะยังใหม่ๆเลยพอได้ใส่
บางอย่างครับผมมัน
โอ้อาพี่น้อง ร้านนี้คือขายดีแท้พี่น้องเอ้ยลุ่มเต็มเลยเนาะโอ้ อาเด้อ
จริงๆงานกล่องก็
เต็มเลยแล้วก็ผัก ร้านผัก <laughs> มีแจก ไปเข้าโซนนี้เบิ่งพี่น้องบัดนี้ หลายอย่างพี่น้องหลายสิ่งหลายอย่างเต็มไปเบิดเนาะเพิ่นค้าขาย โอ้ คนหลายเลยพี่น้อง คือคำมักผลไม้คือเก่าหั้นแหละเนาะพี่น้อง ของขายหลายหลายพี่น้อง โอ้ ผลไม้ อ่า อิหยังน้อทางนี้พี่น้อง ผลไม้ เจ้าไปทางไหนน้อพี่น้อง มองหาทีมงานก่อนพี่น้อง อ่า มองหาทีมงานก่อน อยู่ไสกัน
ยายก็ยกล้อเข้ามาเลย นี่วันนี้ยายเขาสองสอง
บ่เห็นเนาะพี่น้อง ไปทางไหนเด้ เราขายผักยืนขายเนาะพี่น้องเนาะ
แล้วตัวอ้วนตัวใหญ่อย่างนี้ด้วยอ่ะ เราลูกเขย ไม่เหยียบไงเหยียบบันไดอ่ะเหยียบไม่เต็มตีนใช่ไหมล่ะแต่เนี้ย มา พอมืดหน่อยอ่ะนั่นมา บอกว่ากลับดึกหน่อยแม่สักหน่อยโอ้โห
ขวดน้ำหอมดีกว่าพี่ ออพวกชาแนลอ่ะ ซื้อ
มาแทบไม่ไหว
ขวดเปล่าอ่ะ ได้อยู่
แล้วไอ้นี่ไม่เอาหรอสีฟ้าสีฟ้าก็ดี
ไม่มีลูกลูกค้าไม่ได้มีสองยี่ห้อมันเอาไปเติม สั่งมาเลย แต่ขวดสี่พันอ่ะ
แต่แต่แต่ของแต่ต้องขวดแท้นะ ไม่ร้องลูกร้องทำไม ร้องทำไม
<laughs>
ไม่ร้องไม่ร้อง
ร้องแล้วร้องตามแล้ว
ครับตามจ้าว่าเนี่ยไป
ยังซอยนี่พี่น้อง เสื้อผ้ามันนี่ตัวงามๆเนาะพี่น้องเนาะ ตัวงามๆสวยๆเลยพี่น้องเอ้ย เสื้อมาหาเด็กได้นี่ ครับ
มันผ่านใช่ไหมรถไฟฟ้าผ่าน
แถวนั้นนะถูกตัวละสิบบาท
ส้มอะไรตั้งส้มลายแล้วบ่เนาะแม่นความลาวพี่น้อง โอ้นก ย่างตลาดก็มันนอนนกกัน เท่านี้เนาะพี่น้องเท่านี้ เบิ่งบรรยากาศยังหาทีมงานบ่พ้ออยู่พี่น้องเอ้ย หมู่เพิ่นไปทางใดเนาะทีมงาน โอ้รางวัลที่หนึ่งก็มี ผู้ใด มีเลขดีเลขเด็ดบอกเลยเด้อพี่น้อง บอกยายเจ้าคำซื้อใบหนึ่งเนาะซื้อสามสองออกสองสาม เจ็บใจขนาดเลยพี่น้อง เจ็บใจขนาดเลย
ได้เขามัดมาป้าเขามัด
ห้าสิบบาทห้าสิบบาทพี่น้อง
มีแต่เบอร์มีแต่เบอร์ร่วม อันนี้เอา คุณป้าเอา เจ็ดขีดเจ็ดสิบบาท เอาไหน เอาร่วงเท่าไหร่
อ่ะโอเคพี่น้อง ตู้คำก็จะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งประมาณนี้เนาะ จังใดก็ขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี หมู่เพื่อนนะ อ่าที่เขามารับชมรับเบิ่ง แต่ตู้คำก็จะได้ขอตัวจบคลิปแล้วก็จะได้โทรหาทีมงานก่อนว่าอยู่ทางไหนนะครับนะสำหรับคลิปนี้ตู้คำก็คือสิได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีครับ